สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับเอามาฝากกันนะครับให้พิจารณาดูนะครับงวดนี้ ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เป็นแนวทางนะครับเป็นตัวเลือกนะครับก็ลองดูลองพิจารณาดูนะครับถ้าใครชอบก็ จัดนะครับถ้าขัดก็ผ่านนะครับผม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็คิดหาวิธีเอามาฝากกันนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ก่อนที่จะมาดูสูตรก็ดูคำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่มีสูตรไหน 100% นะครับ เป็น หลักสถิติเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนก่อนแล้วกันนะครับ สถิติของสูตรนะครับเข้ามาจากงวดที่ออก 7 8 9 นะครับมีผิด1งวดครับงวดที่2นะครับผิดนะครับ หลังจากที่ผิดก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ งวดนี้งวดแรกที่ลงนะครับสำหรับสูตรนี้ส่วนสูตรเก่าที่ลงงวดที่แล้วหลุดนะครับคนละสูตรนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่ งวดแรกนะครับ6บวก4เป็น10บวก3เป็น13ได้เลข3นะครับเลข3เป็นเลขคี่ หลักร้อยบนคือเลข7นะครับ เป็นเลขคี่นะครับ งวดที่2ไม่ผิดนะครับ งวดต่อมานะครับหลัก5บวก0บวก9เป็น14นะครับได้เลข4เป็นเลขคู่นะครับ หลักร้อยบนนะครับคือ เลข0นะครับ เลข0เป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ3บวก5เป็น8 8บวก5เป็น13นะครับได้เลข3เป็นเลขคี่นะครับ หลักร้อยบนนะครับคือเลข1นะครับเลข1เป็นเลขคี่นะครับ งวดต่อมาบวกกันแล้วได้11นะครับได้เลข1นะครับออก519นะครับหลักร้อยบนนะครับคือ เลข5นะครับเป็นเลขคี่นะครับ งวดต่อมานะครับ4 9บวก4เป็น13 3บวก9เป็น22นะครับได้เลข2นะครับหลักร้อยบนคือเลข4นะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้2นะครับผลรางวัลที่ออก417นะครับ หลักร้อยบนนะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมา7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น12นะครับได้เลข2ผลรางวัลที่ออก6 5 2นะครับเลข6เป็นเลขคู่นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ2บวก4เป็น6 6บวก8เป็น14นะครับได้เลข4เลข4เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก8 7 3นะครับเลข8เป็นเลขคู่นะครับอันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับ ก็ หลังจากที่ผิดก็เข้ามา1 2 3 4 5 6 7นะครับ ของงวดนี้นะครับสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนนะครับ จะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ3บวก5เป็น8 8บวก5เป็น13นะครับได้เลข3เลข3เป็นเลขคี่นะครับ1เมษายนนะครับ66หลักร้อยบนนะครับจะเป็น เลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1เรามาดูสูตรที่2นะครับเลือกคู่คี่หลัก10นะครับ สูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก805นะครับ งวดแรกนะครับ2บวก7เป็น9 9บวก3เป็น12นะครับได้เลข2นะครับ เลข2เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก805นะครับหลัก10นะครับหลัก10คือเลข0นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับบวกกันแล้ว ได้9นะครับ เลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก093หลัก10บนนะครับคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมา1บวก9เป็น10 10บวก3เป็น13นะครับได้เลข3ผลรางวัลที่ออก196นะครับ หลัก10บนนะครับคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9เลข9นะครับเป็นเลขคี่ผลรางวัลที่ออก519หลัก10คือเลข1นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ9บวก6เป็น15 15บวก4เป็น19ได้เลข9นะครับเลข9เป็นเลขคี่ผลรางวัลที่ออกนะครับ4 1 1หลัก10บนนะครับคือเลข1นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ9บวก6เป็น15 15บวก4เป็น19นะครับได้เลข9กับผลรางวัลที่ออก4 1 7นะครับ เลข1นะครับหลัก10เป็นเลขคี่5บวก7เป็น12 12บวก7เป็น19นะครับได้เลข9เลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก6 5 2นะครับหลัก10คือเลข5นะครับเป็นเลขคี่ ของงวดที่ผ่านมานะครับ9บวก8เป็น17 17บวก4เป็น21นะครับได้เลข1นะครับเลข1เป็นเลขคี่ กับผลรางวัลที่ออก8 7 3นะครับเลข7นะครับหลัก10บนเป็นเลขคี่นะครับอันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับ สูตรนี้เข้ามายังไม่ผิดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8งวดติดเป็นสูตรเลือกคู่คี่ หลัก10บนนะครับเดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ0บวก4บวก4นะครับได้เลข8เลข8นะครับเป็นเลขคู่นะครับหลัก10บนนะครับ1 เมษายนนะครับ66หลัก10บนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลอง วิเคราะห์ดูนะครับพิจารณาดู เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับ3ตำแหน่งนี้มาจากหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2นะครับแล้วก็หลัก10หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลัก หน่วยบนนะครับทีนี้ สูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยบนสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับเคยลงไว้นะครับ ลงไว้แล้วก็ผิดนะครับหลังจากที่ผิดก็ ไม่ได้ลงต่อนะครับ ก็ผลปรากฏว่า2งวดล่าสุดนะครับหลังจากที่ผิดก็ เข้ามาอีกนะครับงวดนี้ก็เลยลองเอามาให้พิจารณาดูนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ สถิติ จากงวดที่ออก106ครั้งที่1นะครับเข้ามา เราลองมาไล่เรียงดูนะครับ งวดแรกนะครับ9บวก2เป็น11 11บวก7เป็น18นะครับได้เลข8เลข8เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก106นะครับเลขคู่นะครับหลักหน่วยบน งวดที่2บวกกันแล้วได้12นะครับกับผลรางวัลที่ออก106นะครับหลักหน่วยบนคือเลข6เป็นเลขคู่ 6บวก3เป็น9 9บวก4เป็น13นะครับได้เลข3เป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออก789นะครับหลักหน่วยบนคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่9บวก1เป็น10 10บวก5เป็น15ได้เลข5นะครับผลรางวัลที่ออก805นะครับหลักหน่วยบนคือเลข5เป็นเลขคี่5บวก4บวก0เลข9นะครับกับผลรางวัลที่ออก095 095 093นะครับโทษที093นะครับ หลักหน่วยบนนะครับคือ เลข3นะครับเป็นเลขคี่นะครับ งวดต่อมา3บวก8เป็น11 11บวก5เป็น16นะครับได้เลข6กับผลรางวัลที่ออกนะครับ196นะครับหลักหน่วยบนนะครับคือเลข6เป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้13นะครับเลข3เป็นเลขคี่กับผลรางวัลที่ออก519นะครับเลขคี่นะครับหลักหน่วยบน บวกกันแล้วได้21นะครับ กับผลรางวัลที่ออก411นะครับหลักหน่วยคือเลข1นะครับเป็นเลขคี่ งวดนี้นะครับงวดที่ผิดนะครับสูตรเก่าเคยลงนะครับลงแล้วก็ผิดพอผิดก็หยุดไปนะครับ แต่หลังจากที่ผิด2งวดล่าสุดก็เข้ามานะครับก็ลองเอามาพิจารณาดูนะครับในงวดนี้7บวก5เป็น12 12บวก2เป็น14นะครับได้เลข4กับผลรางวัลที่ออก652นะครับหลักหน่วยบนนะครับ คือเลข2นะครับเป็นเลขคู่ ของงวดที่ผ่านมานะครับ2บวก7เป็น9 9บวก4เป็น13ได้เลข3กับผลรางวัลที่ออก873นะครับหลักหน่วยบนคือเลข3นะครับเป็นเลขคี่นะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาลองดูนะครับลอง ตามพิจารณาดู3บวก3เป็น6 6บวก5เป็น11นะครับได้เลข1เลข1เป็นเลขคี่นะครับ1 เมษายนนะครับ66งวดนี้หลักหน่วยบนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับไม่มีสูตรไหน 100% นะครับก็ดูไปเผื่อๆประกอบการตัดสินใจนะครับ หรือว่าอาจจะ อย่างสูตรได้เลขคี่ก็อาจจะให้น้ำหนักไปที่เลขคี่สัก 70% นะครับแล้วก็เลขคู่สัก 30% ตัวที่เราชอบก็อย่าไปทิ้งนะครับสมมุติว่าหลักหน่วยได้เลขคี่เราชอบเลขคู่เราก็เผื่อๆติดไว้ อาจจะเน้นไปนิดนึงตามสูตรนะครับ ส่วนผลรางวัลออกจริงนะครับมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับท่านผู้ชมต้องวิเคราะห์นะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักหน่วยบนนะครับหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สูตรเลือกคู่คี่นะครับ หลักหน่วยบน แล้วก็หลักร้อยบน หลักสิบบนนะครับ ในงวดนี้ จะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ